สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เดโมเพลงใหม่ ลิขสิทธิ์ ชาญวิทย์ สีหตุลานนท์ นักแต่งเพลงออนไลน์ เจ้าของสไตล์ จิ๊กโก๋อกหัก วันนี้เสนอเพลง อยากกอดแวะมาน๊ะ ไม่ได้กักตัว ก็ไม่ได้เป็นโควิด แต่ฟ้าลิขิตให้อยู่ตัวคนเดียวแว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 ว เลยอยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอด อยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอด อยากกอดก็แวะมาน๊ะ ทะลำทะลำทำทำ แต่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  แต่ดันตันตันตันแต่ดีแต่ดีแต่ ตันตันแต่ดันแต่ดัน อยู่แบบสบายสบายสไตล์พี่เบิร์ธธงชัย ตรงมาตรงไปไม่อ่อนไหวอ้อนออดแวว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  ก็แซบอีหลีอย่างนี้ตลอดแซบอีหลีอย่างนี้ตลอด อยากกอดก็แวะมาน๊ะ ทะลำทะลำทำทำแต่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  แต่ดันตันตันตันแต่ดีแต่ดีแต่ ตันตันแต่ดันแต่ดัน หัวใจไฟเขียวทะละลำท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 ำ ถามลายเดียว เดินคนเดียวกินนอนคนเดียวคิดเองเออเองทุกช็อตแวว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  ก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอดอยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอด อยากกอดก็แวะมาน๊ะ ทะลำทะลำทำทำ ทะลำทะลำตันตันแต่ แต่ดันตันตันตันแต่ดีแต่ดีแต่ ตันตันแต่ดันแต่ดัน หัวใจไฟเขียวทะละลำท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 ำ ถามลายเดียว เดินคนเดียว กินนอนคนเดียวคิดเองเออเองทุกช็อตแวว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 แว วแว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 ว ก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอดอยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอด อยากกอดก็แวะมาน๊ะ ทะลำทะลำทำทำ แต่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  แต่รันตันตันตันแต่ดีแต่แต่แต่ ตันตันแต่รันแต่แต่ ไม่ได้กักตัวก็ไม่ได้เป็นโควิด แต่ฟ้าลิขิตให้อยู่ตัวคนเดียวแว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 ว เลยอยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอดอยู่คนเดียวอย่างนี้ตลอด อยากกอดก็แวะมาน๊ะ อยากกอดก็แวะมาน๊ะ อยากกอดก็แวะมาน๊ะ
Okay. Yeah.